คอมเมนต์มาปู่40แล้วเปลี่ยนตัวเลขเพิ่นว่าเอ้า
เข้าได้แล้ว เวลาได้ยังสิแจ้งอยู่นี่เบิด
เปลี่ยนตอนไหนเนาะบ่ได้เข้ามา 2-3 มื้อ
เจ้าสิถอนเพิ่นเติมเจ้าก็มานี่เอา
เลยเร็วมาเลยที่บาทนี่
นี่เดินทางทันที
แต่เจ้าออกจาก
เอา
เลยเหรอเนาะ
ระบบเจ้าก็
จะว่าเ
มื้อเลขสิออกแล้วแม่
ต้องเข้า
ขาบอกมาจัดการพ่อศักดิ์ว่าซั่นบ่แม่นพ่อศักดิ์นี่บอกว่าซั่น
แม่นบ่
ที่แบบ
เปลี่ยน
เจ้าไปเฮ็ดหยังบ่ซักเจ้า
โอ้ย บ่ได้เปลี่ยนเลขจัก
ง่าย
FC ว่าจัดการเจ้ารถว่าซั่น
เที่ยเด้อ
ๆระบบ
บ่ได้เปลี่ยนเลขจักเที่ยเด้อ
งวดนี่คนดัง
นอกจากตัวที่เน้นเท่านั้น
โอเค ไอ้เจ้ากด ลองเติมว่าเอา ถัดไปเอาโอเค
ซุ่มเก่าคือเก่า ตัวเก่าคือเก่าบ่มีเปลี่ยน
จำนวนเงินเอาลองเติมเบิ่งจักร้อย
แต่เน้นนี่จักสิเน้นไหม
200
เอาเน้นไหมมันทำไมเอานี่เอานี่เอา
ตัวเก่าคือเก่านั่นเลขบ่มีเปลี่ยนแปลง
เติมเงินเข้าไปซื้อในเว็บ เขาเติมเงินโอนเงินเข้าไปซื้อบัตรถ้าเขาได้เขาก็ถอนออก
เอาไปเน้นๆไหนดูนี่โค้งสุดท้ายกับปู 40ปะทะกันดูนี่
บ่มีเปลี่ยน
อย่าบอกเด้อเอาเลขปู 40มาเอาอยู่
ซื้อ 1,000 จังสี่เจ้าก็กดเข้าไป 1,000
ของบ่ซักพร้อมเนาะปูเออ
บ่ มีเปลี่ยนแปลงเลข
เย้
สตูดิโอมันสิเด้งขึ้นเลย
เออ
สรุปไปพร้อมกันโลดนี่
เนาะ
โค้งสุดท้าย
บ่มีเปลี่ยนแปลงเลข
มืออื่นเด็ดๆ
คิดแต่
เคยเติม
ตัว
อีก
ว่า
เด่น
ออก
ต้องไปซื้อน้ำเจ้ามือเจ้าซื้อในเว็บซื้อเองโอนเอง
นี่ นี่
เนี่ย
ทั้งนั้นกับว่าทั้งนั้น
ซื้อในเว็บเอง ซื้อ
อาจารย์
ที่อาจารย์เนี่ยนี่อาจารย์ในฮานอยหมู่บ้านในเว็บ
เด็ดคือกันทั้งนั้น นั่น
นี่เบิ่ง
เอาคือมี 70มันโอ้ย
เจ้าของเจ้ามันเป็นภาพพื้นอันนี้มัน
ใส่เกียรศูนย์บ่มีดอกบ่มี
บ่แจ้ง
เออ
จักเที่ย
ต้องภาพสีขาวสิเจ้าต้องไปตั้งค่า
เอาทุกศูนย์มาเอาแต่ 70
ให้ร้านค้ามันเฮ็ดให้ เปลี่ยนภาพพื้นสีแนวว่าซั่น
เออ172 737โอ้ยตัดทิ่มรถบ่เหล็กเจ้านี่
เนี่ย คำว่าเป็นจังซี่เขาก็ใส่รหัส
อย่ามาตัดให้ท่านอยากตัดตัดให้ตัดให้
แต่ว่ารหัสของเขามันสิโชว์อยู่แล้วคันมันเป็นจังซี่เนี่ยรหัสมันก็โชว์อยู่แล้วนี่
ห่วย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 ที่ตัดไว้แก ให้ตัดให้ซะ
ท่านอยากตัดตัดให้
จอมตัดอีหลีเนาะ
ตัดตัวไหนบ่ออกจักเที่ยมึงออกบ่
จอมตัด นี่แหละจอมตัดตอน
คันมันบ่เข้าเขาก็พิมพ์เอา
เรียนตัวเดียวแล้วเนาะ เอาเปลี่ยนอีกแล้ว อัน61กับ30จะได้บาท
ก็อยู่นี่ละ
อันนี้เขาก็เข้าเว็บนี่แน่
แม่นบอกค่ะ
มันแน่นไหมบาดนี่
เอา
ค่ะ
ซุ่มเก่าคือเก่า
สรุปโค้งสุดท้ายพ่อศักดิ์เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เก่าคือเก่า
นั่น
ระบบ
เขียนวันที่พ่อศักดิ์ มาใหม่อันนี้เบอร์โทรไผวูที่ขาดีไหมเนี่ย FC มันได้โทรหาคนอื่น
เนี่ย คือจังหมู่บ้านเห็นบ่หมู่บ้าน คือฮานอยแรก900 ฮานอย 2,080 บาท
จากเบอร์โทรไผเด้อบัดนี้
ฮานอยแรก450ฮานอยนี่900ฮานอยนี่1,080ลาวได้900บุตรยิงได้900 ฮานอยได้ 450 ที่บอกเขาอยู่นี่
แต่ว่า ก็จะว่าออกกฎหมายมาใหม่เด้ ห้ามถ่ายติด บุคคลที่
คือ
สามถ้าไม่ใช่ของตัวเองเด้
ถ้าเขาสิถอนเงิน
โอ
ไลฟ์สด
้
ถอนตามจำนวน
บาดนี้
อันนี้หมายเหตุ
โอ
ถอ้นเครดิต
เศร้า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 
1,714 บาทเขาก็กดถอนเงินเข้าธนาคารเขาเลย
ติดเจ้าก็ไม่ได้นะต้องเป็นของเราคนเดียว
ตรงนี้
เอามันหาผัวกับเมียเขาถ่ายเดี๋ยวบาดนี้
ไม่ได้ค่ะไม่ให้ถ่ายรูปลูกเขามีบอก
เออ ก็ยังว่าบ่ได้บ่ได้
เอา มันจะไปห่วมกันได้สบบาดนี้
ห่วมได้คือเก่า
เขา
มาท้าเขาไลฟ์สดต้องกันผัวกับเมีย
ไม่ได้ค่ะไม่ให้คนเดียว
นี่เขา ก็บอกว่า
กฎหมายมาใหม่ต้อง
ถอน
ได้เจ้าก็
เครดิต
ยกเลิกเลิกเบิดแล้วเนาะ เขาบ่ให้
ก็ไม่ต้องเฮ็ดหยังดอก เนาะ
1714แล้วก็ใส่
เอากระสร้างก็ต้องถอเอียงกระสร้าง
บาท
นี่มืออื่นก็เห็นแล้วนี่มืออื่นก็รู้แล้วนี่
ก็ยังก็ตามเถอะ มือ อื่นก็ออกแน่นอนละเลข
เออตัวนี้กับตัวนี้ที่เป็นตัวหยังบาดนี่
แม่นค่ะ
จักไผเป็นไผละ
ฝากเงิน
จะไปสิเป็น
รอ
ฝากเงินคือกัน
รวยรอมาตั้ง15 มื้อเนาะปูเนาะ
แล้วก็เติมเงินเข้าไปเงินเข้าไปมันสิเด้งมานี่ก็ซื้อมาอยู่นี่เลย
15 มื้อ มื้ออื่นนี่ล่ะ
มานี่
ก็รอไปอีก 15 มื้ออีก
นี่ไม่เว็บนี่มันหวยเบิดมือ
เว้ยมื้ออื่นนี่มันสิเป็นของเฮาแล้ว
เอามื้ออื่นก็นำมาอีก
รัฐบาลไทย
เออ
เตี้ย
เอาท่านผู้ชมพอสักให้สูตรเต็ม
VIP 5 นาที 15 นาทีมีเบิดของเจ้ามัก
เด็ด
สูตรเต็มคือเก่าสูตร
เตี้ย
โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
เต็มแต่ตัวแน่นมันติ
หวยลาวสตาร์
อ่ะ
อันนี้หวยลาว
เปลี่ยนแปลงไม่ดอกตัวแน่น
ฮานอยพิเศษฮานอย
อันขีดไว้จังซี่ยังมักแห้ง
ฮานอย VIP
มักแห้งมันแห้งก็ตัวนั้น
นี่มันง่ายๆเนี่ยพ่อใหญ่เนี่ย
อันนี้แห้งแห้งแห้งอยู่คือกัน
สองตัวนี่มันแห้งก็ตัวนี้ แห้งอยู่หังบ่แห้งทอตัวนี้ตัวนี้มัน3 ขีด
นี่ก็หุ้น เบิดมือหุ้นเบิดมือจนฮอดเช้า
ตัวนั้น2 ขีด
ตัวนี้มัน31
โอ้บ่แต่มันมีที่แบบนี้
มันต้องเป็นแข้งดิ
บ่แม่นเขาก็เอาไว้จะซื้อเหล้า
เห็นว่า 31 41 นี่มันต้อง
3 เอ็ด 4
เหล้า
เป็นแข้งเด้อ
เอ็ด
ซื้อเหล้า
เออค่ะท่านผู้ชม
วัน
เรียกพ่อศักดิ์แคปหน้าจอไว้
มื้ออื่นนี่ก็เหล้า
เออมือ
เดี๋ยว
แล้วก็
นี่
สรุปหวย
ออมสินเนี่ยนี่ออมสินเนี่ย
พ่อศักดิ์กับปู40ทำกันเลยเพราะว่าปู 40เราเปลี่ยนตัวเลขมาใหม่แล้วเนาะค่ะ
อันนี้มันมีอีกเด้ซื้อสามตัวหน้าสามตัวท้ายได้เด้หวยใหญ่นี่นี่สามตัวหน้าสามตัวหลังนี่
ได้มาตามให้ FC เพิ่น
ซื้อหมุนสี่เทียนี่
บ่แม่นเปลี่ยนตัวเลข
โอ้
เปลี่ยนบ่
เน้นให้เน้นให้
บาท 450
เปลี่ยนไหมบ่
บ่เปลี่ยนบ่มีเปลี่ยนมีแต่เน้น
บ่แม่นเน้นโค้งสุดท้ายซื่อ
โต๊ดได้
ค่ะ
โค้งสุดท้าย
150
อ๋อเน้นโค้งสุดท้าย
มันมีสามตัว
ยังสูตร
ซื่อๆป่ะ
หน้าเข้ากดโต๊ด
เดิม
ว่าซั่น
นี่ก็ 150 คือกัน
บ่เปลี่ยนสูตรเก่าหลังแน่น
เน้น
เป็นจังซี่
เน้น
สามตัวบน 850
เน้นให้โค้งสุดท้ายซื่อ
ค่ะ
สามตัวโต๊ด150
มืออื่นมือฮื้อก็เน้นตัวใหม่อีก
สองตัวบาท
โอ้ย
เศร้าเน้นแล้ว
90ตัวบนสองตัวล่างบาท
นี่มันเน้นกระดอกกระเดียดมันเน้นคัก
เอา บ่เศร้าบ่ได้มือฮื้อ
กดเลขเฮากดตามใจเฮา
เน้นตัวใหม่แหมมือฮื้อแหมสุดใหม่แหม
มือฮื้อเน้นตัวไหม
เออ
สบาย
งวดนี้ก็เต็มเต็ม
คือ บ่มีอันเว็บนี่ถึง50ล้านก็ถอนได้
มือฮื้อ
นะ
อ๋อถึง 50
โอ้
เจ้า
ล้าน
ยเนาะ
บ่เติมเงินบ่
ยัง บ่กล้านะครับ
เติมเงินลองเบิ่ง
มาปู ถึง50 ล้านเรื่องงวดนี้
จักร้อยหนึ่งมันสิเป็น
ถืออีหลีนะคอยจูงงัวมาตอนพาสุกพุ่นแล้ว
เอามาถวาย
เออ
จำนวน 100
พระบ่
ถวาย
ว้ายใหญ่
ให้พระเลี้ยงนวด
นี่บ่
ใหญ่มาแต่พุ่นแล้ว
100กว่าบาท 200
ฮะ
อาจารย์เว้าพื้นมื้อเช้านี่
ก็เติม 200เจ้าก็แท่ง
ว่าพื้นนัว
เอาไว้แท่งหวยไทยก็ได้แท่งหวยไทยอยู่นี่ก็ได้แท่งไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลบกันอยู่ อาจารย์แล้วพื้นเดี๋ยวลบกันอยู่มันถือเลขเอ๊ะว่าดีถือเลขได้เลย
เอาเจ้าสิแท่งหวยไทยตัวใดเจ้าแท่งเบิ่งจัก 500 ได้เหนียว
เดือนสกาวเงินเยอะว่าซั่นแล้วเว้าพื้น
ส่วน
เจ้าเติมเงินเข้าไป
คือว่าผหัดเนาะบ่มีจักเทีย
บ่
เขาเป็นใส่เงินสดเขาเติมเงินเข้าไปแล้วก็ซื้อ
หายังบ่ทันเดือนสกาวว่าซั่น
แม่นแล้ว
นะ
โอ้อัน
มันใส่ลาย
อาจารย์เว้า
นี้พูดถึงว่าถ้าเขาสิซื้อหวยแม่นบ่
พื้นมื้อเช้านี่
ถ้าเขาสิซื้อ
ค่ะ
มีเงินเป็นล้าน
หวยนี่
บ่ครับเดียวนั้น
ปวดอ่ะเพิ่นเว้าพื้นข่อยเด้นั่น
หวยไทยเขาเปิดก่อนหามือเรา
10 ล้านกว่าว่าซั่น
บ่อันสิซื้อ
ปวน
อาจารย์ว่า
ทั้งนอกก่อนนะครับ
แม่มิ่ง
สาธุ
อ๋อกันที่ซื้อข้างนอก
สมพรปาก
มันสิบ่แม่นอยู่บ่ติ
แต่ว่ากันที่ซื้อหวยหุ้นหวยลาวหวยหยัง
หน่วย
ครับครับ
อยู่ในนี่
นุ้ยไทยเฮ็ดน้ำเลี้ยงก็
เดี๋ยวเราจังซื้อ
วิธีเติมเงิน
สิบ่แม่นอยู่บ่
เนาะนั่น
ครับครับ
วิธีเติมเงิน
อาจารย์เว้าพื้นมื้อเช้า
มันบ่แม่น10 กว่าล้าน
ฮะ
40 ล้าน
นี่คือ
แน่ยังผิดอีกบ่
หน้าเว็บหลัก
ผิดนั่นแหละเนาะ
อันนี้
นะ
ผิดทั้งเพ
เอา
อันนี้
เลยเนาะ
ล่างอย่างเดียว
คือ ของแท่งหวย
อาจารย์ผิดทั้งเพเลยจ้ะ
ล่างอย่างเดียว
อันนี้คือของแท่งหวย
สูตรเดิมสูตรใหม่แต่คัด
เรากดแท่งหวย
สูตรเดิม
เน้น
ปุ๊บนี่มันจะเข้ามาเบิดเลย
สูตรเดิมแต่คัดใหม่
ใช้ไรกว่าเดิมแม่นบ่ปู่
มันจะเข้ามาเขาจะแท่งหวยหยัง
ออกมาแล้วเมื่อวานนี่
ที่แรก
มีเบิดนี่
เฮาให้ตัวนี้เห็นบ่
นี่แค่อีกหวยลาว
นี่
เมื่อ
หวยฮานอยหวยไทยนี่รัฐบาลไทยต้นนี่
เฮาคัดแน่นมาเพิ่นบ่มีในตัวนี้
แต่ว่าภาพพื้นสีของเจ้ามั้นบ่แม่นสีขาวมันเลยเป็นจังซี่
โอ อันนี้อันเก่า ก็ไปซื้อลอตเตอรี่น้ำปูอยู่ดิ
นี่หวยไทยเจ้ากดแท่งหวยไทยเจ้ากดนี่
อันนั้นก็บ่ทันได้ผิดคือกันตัวนี้ก็บ่ทันได้ผิดอัน
บ่แม่น
ก็
ไหนมันจะผิดล่ะ
บ่ตัวเก่างวดนี่ละงวดมื้อนี่ละ
หวยลาวก็เลื่อนลงมา
ค่ะ
เนี่ย
ถือไล่ลอตเตอรี่แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ได้ 04กับ 06
หวยลาว เนี่ยหวยลาวเจ้าก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา
ตัวนั้นก็ยังมั่นใจคือเก่าอยู่เด้
แม่นบ่ปัว
ฮานอยพิเศษนี่หวยลาว
ตัวนี้เน้นให้สุดๆก็คือ
อันนี้ลาวสตาร์ออกบ่าย 3
รับเฉพาะปู่ 40
นี่ลาวสตาร์ออกบ่าย 3นี่คือเวลาอยู่
นี่เอาไม่แม่นบ่
อันนี้ออก 2 ทุ่ม
นี่รับเฉพาะปู่
บอกเลยว่ารับ
ตัวนี้เวลา
40
เฉพาะแม่นบ่ปัว
2 ทุ่มนี่คือหวยลาวตัวนี้
อืมหัวหน้าธรรมดา
FC อ่ะ
หวยลาวธรรมดาที่ออกที่เขาซื้อกันอยู่เนี่ย
สิว่าไม่สิบ่ได้ต่อล่าสุดวันนี้
รับเฉพาะ
ล่าสุดวันนี้รับเฉพาะนี่
ตัวนี้ออก 3 ทุ่มเจ้าที่ซื้อเจ้ากดเข้าไปเลย
อุตส่าห์คิดโอ้ย
กดสองตัว
อืม
รับเฉพาะ
บนสองตัวล่างเลือกเอา
อุตส่าห์
วิ่งก็ได้วิ่งก็ได้บาทละ
รับเฉพาะติ
มันมาจากการวิเคราะห์
บาทละ 4บาทบนล่างบาทละ 3คูณ2
ค่ะ
สูตรเดิมมันแหละ
เอา นี่
วิ่งก็ได้
วิเคราะห์สูตรเดิมนี่แหละ
อันนี้เป็น
1,000ได้ 4,200
ถือว่าเป็น
อันล่าง
ยังว่าในของสุดท้ายได้มีเราเฉพาะอีกว่าซั่น
1,000ได้ 4,200 ข้างบนได้ 3,200 1,000 อ่ะ
อย่าห้องเด้อมืออื่นเด้ อ
บ่มีคันถึงไรให้เงียบเด้
นั่นแม่น
คือ
มันตื่นเต้นเนาะ
ค่า
อย่ามาคุย
มันออกได้จังได๋สิ
ดังนั้นเขาวงกลม
90 นั่นคือบ่เงียบเนาะ 09น่ะ
แต่ว่าวิธีเติมเงินเจ้าอย่าลืมจุดทศนิยมจังว่าข้อยให้เจ้าเติมลองเมืองจักร้อยหนึ่ง 200ไปซื้อเหล้าก็ได้
ฮะ ว่าเลขเก่าหนูงวดที่แล้วกัน
เดือนสกาว
เพราะว่าเจ้าสิบ่ลืมจุดทศนิยมอย่าลืมอะนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ่เขียนท่านเดียวผมยังเสีย
มามามา
มาจากทางไหนเนาะค่ะ
เรียนครับหาอาจารย์ครับ
มันได้ไกลอยู่
ป
เป็นท่านกันเพราะว่า
โอ้
าด
อาจารย์อยู่วัน
ไกลปานใดก็มาเห็นกันคือเก่าหั่นล่ะ
ไกลแล้ว
อันนี้เลข
มา
ไม่มาถามก็ได้
ล่างที่กันแต่ว่ารับ
ครับครับเออร้านมาถามแต่
เฉพาะปู่ 40
โอ้งวดที่แล้วเลขหนูนี่ 13
ถ้าเป็นนักเรียนเราจะอยู่ใกล้ๆกัน
ว่ากัน
นี่
เป็นชุดพิเศษ
ซื้อได้ก็เจ้าสิซื้อ
ชุดพิเศษ
ซื้อวัดมืออื่นกับฟังเลขอยู่นี่ล่ะ
รับเฉพาะ
ร่วงผิดตัวได้นี่
สี่คู่เนาะครับเนาะเลขสี่หาง
เอากด
ร่วงผิดตัวได้นี่
แม่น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 
สมมติว่าเจ้าสิ
ต้องวงเก่าหนึ่งหลวด
คันเจ้าดีซื้อเจ้าดีซื้อมื้อนี้เจ้าบ่ดอกตัวนี้
โอ้ยพ่อไปนอนติ พ่อคือเก่า
แต่ว่าในสี่ตัวนี้เขาทุกงวด
มื้อนี้จากวัดดอกคันบ่ตาย
นั่นโอ้ย
อยู่นี่ละ
คือเว็บเจ้าแล้ว
ตามทีมมาลวดนี่
กดออกตัวกลางไปก็ได้ตัวนี้ก็ได้
เอาท่านกับท่านเนาะครับเนาะไปหา
เนี่ย
ซื้อหาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็คือเว็บ
ถ้าจะเอา 29งวด
ดัดหน้าเว็บว่าซั่น
นี่เห็นไหม
ดัดหน้ามื้อนี้ยังให้มันมา
อันนี้
นี่ของ
กันหลาย
38 งวด
พ่อศักดิ์
อันนั้น38งวด
ตัวเน้นก็มี
นะ
ค่ะ
ดัดตัวนี้ง่ายมานี่มันจังบ่หลายหน้า
อันนี้ งวดที่ 38งวดที่
กระดาษมาอยู่
อันนี้รับเฉพาะเลยเนาะมา
ใช้ดูทาย
ไทยเอา
ตามให้ FC
อันนี้
ไทยเอา
ใหม่
งวดที่
เอาแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
เอา
29
เอามาอีก
เมียน
ไม่ใช่ล่ะ
อืม
อันนี้งวดที่
หน้ายังไง รับหน้าเดิมแล้วบอกครับ
งวดนี้มันก็มี
คือไปหารับปู
6 6 7 0 1มันมี1เห็นบ่93หลุดไปเห็นบ่ มันกันถ้าเอาตัวนี้735มาตัวล่างมันจะเหลืออยู่
บอก คือว่าแบบนี้
735มาตัวล่าง
นี่ชัดเจนอยู่ดิ
735 มันเหลืออยู่แต่393พร้อม
ตัวนี้ก็ เอาพวกนี้มา
เอาตัวมาวงกลมให้ดีๆ
โอ้มีหนาละพัดมันซื้ออะไร
เอา ง่ายน่ารักก่อน นี่คือ
นะ
เพราะมันหัดเข้าหัวหมองวันเนี่ย
น่ารักน่ารักอยู่นี่น่ารักอยู่นี่ต้องง่ายพวกนี้มานี่
คันถ้าเอาตัวนี้มันจะมี93ด้วย
ง่ายพวกนี้มานี่
โอ้
ถ้าเอาตัวนี้มา93 ไม่มีเป็นตัวรอง
เอาได้บ่ไง
ค่ะ
นั่นแหละ
ง่ายไปน่ารักมันเจ้าจังบ่
อืม
มันจะมีสี่คู่นี้เข้าทุก
เมื่อยเคลียร์หา
ค่ะ
งวด
เด็ดแถมมันวงให้13ตัวเดียวเนี่ย
เน้นสุดๆคือ
งวดที่เราซื้อ 13ล้านมันหลายเด้
1 3
น่ารักออก
ปาดสี่ตัวนี่มาแน่นอนนั่นบ่ปู
มันจังอยู่หน้าเดียวกัน
มาทุกงวด
มันว่ามันช่วยถือหลายๆก็
รับเฉพาะปู่ 40เลยเนี่ย
เอา
แม่น
เอา
เข้ามาพี่
บ่ป
บัดนี้
เด้อ
นี่น่ารักบัดนี้
าด
พิเศษพิเศษ
นี่น่า
13
ตัวนี้มาไว้นี่เอาตัวใส่บ่อยนี่
ละเพิ่นมักคักเนาะ 13
มานี่
มันก็ดี
ตัวรองก็คือ93
Messenger
แม่นบ่ปู
Gallery
แมน93 11 91
Facebook Line
เนาะถ้าเก่ามัน
YouTube เรียกมาพี่
9
13มันดอกยากเนาะออกไปช่วย
อย่าว่าออกยากเด้อ 12
โทรศัพท์
มัน
ให้บอก
แล้ว
ปีนทอด
จักเที่ย
มานี่มันสำคัญไปใส่
มันปีนทอด
มาถึง13อีกบ่ติ
ยังบ่ออกเสยตี12
ไลน์ ก็มีสองอัน
เพิ่นล็อกนี่คนถือ
แม่นค่ะ
บอกก็เที่ยวออกเสยเนาะ
เฟซนี่มันใกล้กัน
งวดนี้เราไปใช้ก็ที่ถือคือเก่าได้งวดนี้ขออนุญาตถือเลขเด้อ
เฟซไลน์ โอ้ตัวนี้มันขึ้นหา
น่ะ
รับเฉพาะปู่40มันจะเป็นนักสี่
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสำรองไว้
หลักสิบ
โอ้ยเข้าคู่โลด
10ล่าง
อีเมล
1กับ9หน่วยล่าง 1กับ 3มันมาเป็นตัวนี้
เอามาไว้ใกล้ๆนี้
เอา193นั่นติ
Messenger
จับคู่แล้ว
ออกมาใส่
โอ
รับ
้
YouTube เพราะว่ามันนานๆใส่ที่
เฉพาะ ปู่ 40
เอากล่องมันมา
10ล่างหน่วยล่าง นี่ละติ
เก็บลูก
นี่ละตินี่ละติมีแค่นี้ติ
ตัวนี้ Messenger สำรอง
สี่คู่จับใส่กันเอา เลขสามตัว
แกลเลอรี่อยู่ใกล้กล้อง
763 กับ
งวดที่27
27
งวดที่27
แกลเลอรี่อยู่ใกล้กล้องเพราะว่ามันเก็บรูป
เลขแต่ว่าเลขติดล่าง 357บ่บัว
แกลเลอรี่ก็ลบออกสักอันเป็นยังคือหลายอัน
357อันนี้เป็นสูตรนั่นติ
ลบออกสักอันเนาะ
อันนั้น
สูตรเต็ม
อันเดียวกันมัน
อันสูตรเก่าอันนั้น
อันเดียวกัน
อันนั้นสุด
นี่
อันนี้ก็บ่ได้ทิมเลยนี่
อันเดียวกัน
ก็เคลียร์ออกจากตัวนั้นน่ะเคลียร์ออกจากสูตรใหญ่มัน
แต่ว่าเคลียร์ให้มันยังหน่อยลง
สูตรใหญ่ๆมีอยู่25ตัวนะ
เนาะ
25ชุด
เอาครับแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
เคลียร์มาแล้ว เหลืออยู่10ชุดแต่ว่าตัวนั้นก็ยังถืออยู่เด้
หาจับ ซื้อลอตเตอรี่
มันบ่ได้รู้แต่ว่าของ
นี่แล้ว
สนับสนุนรัฐบาลไว้
มันเน้น รับเฉพาะแต่ว่ามันบ่เข้ากันซื่อ
เอาเว็บ
โอ
อ๋อ
มา
เหลียงามอยู่เนาะครับเนาะ
ไหนเว็บอีกอันนึงก็ดีบ่
ปล่อยโค้งสุดท้าย
ไหนเว็บที่สมัครไว้มีอันไหนอีก
1113 9193
เบิดอะไรได้นี่
บ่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 
เบิดแล้ว
เด่นไปที่13แต่ว่าตัวรองก็คือ 93 เนาะค่ะเนาะ
เอาเดี๋ยวไหนออกมาอีก อยู่ในนี่
ที่แรกเขาให้ตัวนี้เห็นบ่ที่แรกมันมา
เอาธนาคารบ่
บ่ธนาคารเอาไว้
ชุดเต็มมาเหรอ
ชุดเต็ม
เอานี่บัด
ชุดเต็มนี่มันมา
ค่ะ
มันตัวนี้ก็ชุดเต็มคือกัน
น่ารักแล้วเดี๋ยวเปิดปุ๊บเจอเขียนแบบนี้เลย
ตัวนี้งวดที่27
เอาตัวนี้คือบ่ลงมาไว้กลางได้บ่ครับ
25 ชุด ไม่ต้องกลับ
ไว้กลางได้
ค่ะ
อันนี้ 30ชุดไม่ต้องกลับ
เอา มันเรียงกันเลยครับ
ได้
ค่ะ
งวดที่
ตัวนี้มันหยัง
จักแล้ว
31งวดที่ 27ชนกันแล้วมันเหลือซ้ำ
ตัวนี้ เขานั่นซื่อๆดอกสิ่งสมรสฟรีคือ
1113 9193
ของพันฟรีซื่อ
โอเหรียญมันส้นกัน
นี่ คือตัวนี้
ครับเออมันเรียงกันจริงๆครับ
ค่ะ โอ้มันก็เลย
ยังเดินต่อเนื่อง เดินดี
ก็เลยได้มาเป็นแบบนี้เลย
เอาไหนออกมาอีกบอกตัวย่างออกมาให้
เลยเป็นงวดที่ 27อันนี้งวดที่31 30งวดรวด
ครับโค้งสุดท้าย
ผสมผสานกันเบิดต้น
บ่
ปู่ 40 นะครับรับเฉพาะปู่ 40นะครับ
25ตัวนี้ยังไม่หลุด 25ตัวตัวนี้ยังไม่หลุด
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สายฟ้าพารวยอีก2
ตัวนี้เอ
แต่ที่เที่ยวมาแล้วมีอยู่
ทางหนึ่งเนาะครับผม
แยก
4 คู่
ามาไว้
แล้ว
เด่น
สุดเลยกันนะครับ
ค่ะ
1 ถูกทุกงวด
บ่ลงนั้นบ่ได้
ถูกทุกงวด
เอาไว้ตัวนี้บ่
1
ใน 4
ครับ
เอา
2 3
คู่
ในสี่คู่นี้ถูกทุกงวดรีบไปหาซื้อ
4 5 10 ตัวเด้
งวดนี้
ไว้ด้วยค่ะท่านผู้ชม
ถ้ามันโชคดีก็ถืออีก
เอาตัวนั้นลง
เนาะ
งวดที่แล้ว
ไปพุ่นครับ
สี่พันมันๆเนี่ยเนาะปูเนาะ
งวดที่แล้ว
ได้ว่ารับ
เดี๋ยวจังไหน
งวด
เฉพาะ
ตัวนี้ไปสุด
บ่เอา
ก้อน
บ่แม่นรับ
ค่ะ
บ่เอา
วงในเด้
1 2
ครับ
วงในก็วงในปู 40
5 ตัว
นี่
อันนี้มันเป็น
รับเฉพาะ
รับเฉพาะ
พิเศษรับเฉพาะปู่ 40
เอาท่านผู้ชมพอไปหาซื้อเดือนสกาวกระชิบแต่ว่าซื้อแล้วล่ะนี่ตัวเดียวรวดน่าย่างไว้รวดนะ
แม่นแม่นงวด เท่านั้นแหละ
เอาครับผมสำหรับคลิป
นะ
มาใน
นี้
Messenger ก็อยู่นี่
ค่ะ
ส่วนบน
นั่น
มันก็เคลียร์ให้แล้ว
ส่วนบนว่าสั่น
มัน
YouTube
เอาท่านผู้เดี๋ยว
ตอน
เว็บ
สำหรับคลิปนี้เดือนสกาวก็จะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอทุกท่านทางบ้าน
เนี่ยลองกดเข้าไปมันก็สิขึ้นโลดดอก แต่มันขึ้นแบบ
ถูกหวยกับปูเนาะค่ะเนาะ
นั้นเฮาก็มี ID ไลน์แล้ว
ไล่อย่างเดียวเด้อ
สวัสดีค่ะ
งวดที่มีสามตัวละ